เรื่องนี้สอนให้รู้นะครับว่าบนโลกใบนี้ไม่มีประเทศไหนที่สมบูรณ์ที่สุดในโลกฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องราวน่าชื่นมื่นมากๆเกี่ยวกับประเทศไทยและก็สัญชาติไทยฮะท่านผู้ชมครับเรื่องราวนี้ถูกนำเสนอผ่านสื่อต่างๆเป็นสื่อหลักของประเทศไทยด้วยนะครับคือเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติรายหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้เขาเพิ่งได้สัญชาติไทยหมาดๆแล้วก็ได้ถือพาสปอร์ตถ่ายรูปลงใน Instagram ต้องบอกเลยนะครับว่าเขานั้นได้โพสต์ข้อความเชิงดีใจเป็นอย่างมากที่ตัวเองเนี่ยนะฮะได้รับสัญชาติไทยอย่างเป็นทางการซึ่งเขาบอกเลยนะครับว่าการขอพาสปอร์ตไทยการขอสัญชาติไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ยุ่งและยากกว่าประเทศอังกฤษรวมไปถึงประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวของเขานะครับทำให้มีผู้คนจำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดความเห็นกันอย่างมากมายเต็มไปหมดซึ่งส่วนใหญ่ร่วมแสดงความดีใจกับชาวต่างชาติรายนี้อย่างไรก็ตามครับชาวต่างชาติรายนี้เนี่ยก่อนหน้าที่เขาจะได้รับสัญชาติไทยเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเขาเนี่ยไปเติบโตที่ประเทศแอฟริกาแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษระหว่างนั้นนะครับชื่อเสียงอันโด่งดังของประเทศไทยเนี่ยมันก็ดังกึกก้องไปทั่วโลกเขาเองเนี่ยก็เลยอยากรู้อยากเห็นว่าประเทศไทยนั้นเป็นยังไง plan จำนวนแปดวันเพื่อเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยเชื่อไหมครับว่าไอ้แปดวันที่เขามาอยู่จริงๆเนี่ยมันทำให้โลกทั้งใบของเขานั้นได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงจากตอนแรกที่วาง plan เอาไว้แปดวันไปไปมามาฮะอยู่ยาวจนถึงเกือบเกือบยี่สิบปีใครมันจะไปคาดคิดละฮะว่าจากตอนแรกที่วาง plan เอาไว้แปดวันมันจะกลายเป็นยี่สิบปีได้แบบนี้แน่นอนครับปัจจุบันนี้ฝรั่งรายนี้เขาสามารถพูดภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่วซึ่งเขาเองตอนหลังนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตอนแรกวาง plan เอาไว้แปดวันแต่ด้วยความรักด้วยความผูกพันจึงวาง plan ต่อเอาไปเป็นหกเดือนกะว่าจะอยู่ต่ออีกสักหกเดือนแล้วค่อยกลับไปที่ประเทศอื่นรวมไปถึงกลับไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษแต่คิดไปคิดมาอืมอยู่ไทยมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วไหมอ่ะสุดท้ายไม่กลับไปที่ประเทศใดเลยฮะอยู่ที่ไทยยาวๆเลยเขาบอกว่าที่ไม่กลับไปที่อังกฤษเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาชอบประเทศไทยชอบคนไทยอาหารไทยก็อร่อยคนไทยก็มีเสน่ห์เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยนะฮะเคยเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศฝรั่งเศสประเทศเวียดนามประเทศลาวคือต้องบอกว่าแต่ละประเทศนี้นะฮะมันมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเว้นแต่ว่าประเทศลาวอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มีความใกล้เคียงหรือว่าคล้ายกับประเทศไทยบ้างเขาบอกว่าตัวเขาเองนะฮะมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่ปัจจุบันนี้ตัวเขาสามารถกินอาหารเผ็ดๆได้ราวกับว่าตัวเองนั้นเป็นคนไทยเลยเขายังบอกต่อนะครับว่าเป็นคนไทยเนี่ยโคตรสบายประเทศไทยโคตรจะเจ๋งเพราะอยากจะไปไหนก็ไปได้อยากจะกินอะไรก็กินได้บางประเทศเนี่ยนะแค่มืดแค่ค่ำนั้นเนี่ยต้องรีบเข้าบ้านเพราะการอยู่นอกบ้านช่วงกลางคืนเป็นช่วงเวลาที่ไม่ปลอดภัยซึ่งมันแตกต่างจากประเทศไทยเป็นอย่างมากกลางวันจะอยู่ก็ได้จะเที่ยวกลางคืนก็ได้มันสะดวกสบายซะเหลือเกินซึ่งเรื่องนี้นะครับได้รับการพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์มีคนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นหลายคนและหลายความคิดเห็นก็พูดตรงกันนะครับว่าพวกเขาเป็นคนไทยที่ได้ย้ายไปอยู่ที่ประเทศอื่นตั้งหลายสิบปีบางคนก็สามสิบปีซึ่งคนไทยกลุ่มนี้ก็พูดตรงกันนะครับว่า ก่อนที่ตัวเองจะย้ายไปที่ประเทศอื่นเนี่ยก็มีความคิดและมีความฝันนะว่าการย้ายไปจะทำให้เจอชีวิตที่ดีกว่า แต่ปรากฏว่าเมื่อได้ไปอยู่จริงๆเนี่ยชีวิตมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ ทุกประเทศทั่วโลกใบนี้ไม่มีประเทศไหน perfect มีดีและไม่ดีแตกต่างกันออกไป ซึ่งก็มีคนไทยบางคนนะฮะเข้าไปคอมเมนต์ประมาณว่าทำไมคุณถึงอยากจะมาอยู่ประเทศห่วยแตกแบบนี้ ซึ่งเอาล่ะเจ้าของโพสต์หรือว่าหนุ่มอังกฤษรายนี้ก็เข้าไปตอบกลับนะครับว่ามันเป็นเรื่องปกติที่คนหนุ่มสาวในยุคปัจจุบันจะคิดแบบนี้ เพราะอายุยังน้อย การเดินทางไปรอบโลกน้อยตามไปด้วยทำให้การท่องโลกกว้างประสบการณ์ต่างๆนั้นก็ยังน้อย ดังนั้นมันจึงไม่แปลกที่พวกเขาจะพูดอะไรแบบนี้ ยังไม่พอนะครับหนุ่มต่างชาติรายนี้ยังพูดต่อนะฮะว่าตัวเองเนี่ยเคยไปอาศัยมาแล้วสี่ประเทศสามทวีป ซึ่งมันก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะซึ่งเขายังพูดต่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ค้นพบว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เขาชอบมากที่สุด ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่หลายคนนั้นเถียงไม่ออกตามๆกันเลยฮะต้องบอกเลยนะครับว่าจากเรื่องราววันนี้ทำให้เราหลายคนได้ตระหนักและก็ได้คิดใหม่กับเหตุการณ์อะไรใหม่ๆ และทำให้เราหลายคนครับได้เปิดใจรักประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น อย่าลืมนะครับว่าทุกประเทศมีดีและไม่ดีแตกต่างกันออกไป ดังนั้นเราเป็นคนไทยหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่เราไม่ควรทำก็คือการด้อยค่าประเทศตัวเองนะฮะเอาเป็นว่าก่อนจบคลิปนี้ใครคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากๆฝากกด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ